จะหมั่นไส้ใครไปออกหมายจับก็ไม่ได้นะหมั่นไส้จอนนี่มือปราบไปออกหมายจับก็ไม่ได้ จะต้องมีหลักฐานว่าเขาทำผิดอย่างเมื่อวานนี้จอนนี่เขาก็บอกเลยเอ้ยเขาไม่รู้เรื่องไม่เคยรับสวยไม่เคยเกี่ยวกับพนันออนไลน์หวยใต้ดินไม่เคยเล่นอืมญาติพี่น้องใสปิ๊งใสสะอาด นะครับไม่ติดฟิล์มกรองแสงเลยพวกเพศนั้น นะครับเพราะฉะนั้นการจะออกหมายเรียกออกหมายจับใครก็แล้วแต่นะอย่างคนดังๆก็จะมีข่าวจอนนี่ไปพัวพันนั่นพัวพันนี่จอนนี่บอกว่าเอาสาบานไปเลยครับ สาบานต่อหน้าสุเหร่านะครับเพราะเราเป็นชาวพุทธเราก็ไปสาบานหน้าสุเหร่า สาบานต่อหน้าสุเหร่า อะไรเงี้ยนะ นะครับนะก็ก็เราเป็นชาวคริสต์ก็ไปสาบานต่อหน้าสุเหร่าได้ไหมอ่านะครับสาบานที่ไหนก็ได้ นะครับก็แล้วแต่ อ่าเพราะฉะนั้นก็การจะไปออกหมายจับใครนี่ไม่ได้นะต้องเป็นไปตามวิอาญานะ นะครับยิ่งกฎหมายใหม่ที่กำลังจะออกมาเนี่ยตำรวจจะไปอขอออกหมายจงหมายจับหลักฐานต้องแน่นนะ การออกหมายจับประชาชนจะยากต่อไประยะยาวเนี่ย นะครับตำรวจจะลำบากผมบอกเลยตำรวจลำบากเขากำลังจะแก้วิอาญาเนี่ยต่อไปตำรวจนึกอยากจะไปจับใครไปค้นใครยาก พี่น้องประชาชนนะฮะนะครับกฎหมายใหม่ที่จะออกมาตำรวจลำบาก จะออกหมายเรียกจะออกหมายจับยาก นะครับนะจะออกหมายเรียกอะไรต้องปรึกษาอัยการอัยการเขาจะว่ายังไงอัยการไม่เอาด้วยก็ลำบากทำไปทำมาก็ตำรวจก็จะกลายเป็นลูกน้องอัยการอัยการก็จะใหญ่ ก็เป็นหัวหน้าตำรวจ นะไอคนที่คิดจะชอบวิ่งเต้นก็อาจจะต้องคิดว่าเฮ้ยปกติกูเนี่ยถ้ากูวิ่งเต้นเนี่ยกูไปหาตำรวจเอาไม่ได้แล้วกูต้องไปหาอัยการด้วยหรือเปล่าไอคนที่คิดไม่ดีนะสำหรับคนคิดไม่ดีนะแต่ผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่และอัยการส่วนใหญ่เป็นคนดีมันก็อาจจะมีคน สีเทาๆบ้างทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเออเดี๋ยวจะเคลียร์ตำรวจนะเออไม่ให้ตำรวจออกหมายเรียกเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยต้องเคลียร์ อ่าอ่าอ่าสมัยก่อนต้องเคลียร์ตำรวจเนี่ยต้องเคลียร์อัยการด้วยเฮ้ยอัยการเขาจะว่าไง คือคือต่อไปเนี่ย พนักงานสอบสวนดุลพินิจอิสระ มันก็จะไม่อิสระแล้วมันต้องไปฟังอัยการด้วย เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นพวกสีเทานะเป็นเรื่องสมมุติผมไม่เชื่อมีจริงอะสมมุติจะไปวิ่งเต้นตำรวจก็ต้องไปวิ่งเต้นอัยการด้วยต้องจ่ายสองต่อเหมือนกับเปิดบ่อนเนี่ย เปิดบ่อนนะอันนี้เขาเป็นเรื่องข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงอะเป็นเรื่องตลกเอาเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังเปิดบ่อนเงี้ย มีสิบห้าหน่วย ผมเคยคุยกับเจ้าของบ่อนนะครับไปงานเลี้ยงงานอะไรต่างก็มีพวกเจ้าของบ่อนเจ้าของเว็บ นะเออเขาก็บอกว่าพี่เดครับผมเป็นเจ้าของบ่อนเจ้าของเว็บพี่เดจัดงงจัดงานในวายเวอร์เดี๋ยวพาไปให้นะเอ่อจัดงานเป็นล้านเนี่ยเขาจ่ายให้เลยคนดังๆเนี่ยเพราะอะไรนะไม่ทำให้เขาเสียหายนะเขายินดีแล้วครับวายเวอร์เนี่ยมากันอ่านะเดือนละสองสามลังอะไรได้หมด เดือนละสองละแสนก็ดูแลหมดคนดังๆแต่ผมก็ไม่เคยได้รับการดูแลนะ นะครับเขาบอกว่าอะไร เราจะเปิดบ่อนเปิดซ่องทำผิดกฎหมายเนี่ยหนึ่งต้องจ่ายท้องที่ นะคำว่าท้องที่ของเขาเนี่ยหมายถึงใครเนี่ยเราก็ไม่ทราบ พี่น้องก็ไปคิดเอาเองสองก็ต้องมีหน่วยงานกลางใครที่เกี่ยวข้องบ้าง หน่วยงานไหนมีอำนาจสืบสวนจับกุมได้หมดมันเยอะ หน่วยงานที่ก็ต้องไปจ่ายให้ครบก็ประมาณสิบห้าหน่วย นะครับสมมติเราจะเปิดบ่อนเปิดซ่องเปิดเอ่ออะไรก็แล้วแต่สถานบริการมันรู้ว่าหน่วยงานไหนที่สามารถจะกลั่นแกล้งเราได้บ้างจับเราได้บ้างต้องไปจ่ายหมดสิบห้าหน่วยมันก็ทำให้ต้นทุนสูง นะค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าอาหารในผับในอะไรต่างๆในบ่อนก็ต้องเยอะ นะครับนะครับอย่างกรณีที่มีการจับที่อุบลเนี่ย ที่บางคนก็บอกว่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับจอนนี่อะไรต่างๆอ่ะจอนนี่เขาออกมาปฏิเสธทางช่องเจ็ดแล้วว่าเขาไม่เกี่ยว เอาเขาไปสาบานต่อหน้าโบสถ์ได้เลย เขาไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็น นะครอบครัวเขาไม่ได้ทำหวยใต้ดินไม่ได้ทำของผิดกฎหมายไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์เขาทำมาหากินสุจริตรายได้มาจากอะไรอ่ะค่ายเพลงรีสอร์ท เราก็ไม่รู้รีสอร์ทเขามีรายได้เท่าไหร่ต้องไปดูงบการเงิน นะครับ เขาไม่เกี่ยวไม่ข้องเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจจะไปจับอะไรจอนนี่หรืออะไรต่างต้องมีหลักฐานถ้าเขาไม่มีหลักฐานไปจับเขาไม่ได้หรอก นะครับนะแล้วสมัยนี้ดูข่าวที่เขาจับ ไอ้พวกการพนันที่อุบลเมื่อวานเนี่ยก็ซัดทอดไปว่า มีคนใกล้ตัวใกล้อะไรของคุณจอนนี่คุณจอนนี่บอกไม่เกี่ยวไม่จริงกลั่นแกล้งเขาโดนกลั่นแกล้งทางการเมือง นะครับมีการซัดทอดไปว่ามีการจ่ายเดือนละห้าหมื่นค่าคุ้มครองอะไรคุณจอนนี่เขาบอกไม่เกี่ยว นะครับมันก็กล่าวหากันได้นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ตำรวจ รู้สึกจะเป็นตำรวจสอบสวนกลางไปจับเนี่ยนะครับก็ต้องไปก็เราไปกล่าวหาใครเราก็มีคำซัดทอด คำซัดทอดก็รับฟังเป็นพยานหลักฐานได้แต่ต้องไปรับฟังประกอบเช่นเส้นเงินโอนเงินเขาบอกมีการโอนเงินเข้าบัญชีมงบัญชีม้า คนใกล้ตัวคุณแจนนี่บางคนก็บอกเป็นน้องเป็นอะไรต่างก็ต้องไปคำซัดทอด ก็รับฟังได้นะ นะเหมือนจับนายเดชาเสร็จมาจับผมค้ายาเนี่ยครับสมมตินะผมก็เสร็จก็ซัดทอดไปยัง นะคุณจอนนี่อย่างเงี้ยศาลศาลก็รับฟังนะแต่ต้องไปดูหลักฐานอื่นประกอบเช่นมีแชทมีเงินเข้ามีอะไรไหมเอามาประกอบลำพังคำซัดทอดเนี่ยหลักกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพยานชั้นสอง นะครับพยานบอกเล่าพยานซัดทอดพยานชั้นสองเอาลงโทษยังไม่ได้ต้องไปหาหลักฐานประกอบมีเส้นเงินไหมอย่างกรณีตามข่าวจับที่อุบลเนี่ยเขาก็บอกมีเส้นเงินจ่ายไปยังบัญชีม้าชื่อนั้นชื่อนี้จะไปเกี่ยวข้องกับน้องชายคุณแจนนี่หรือไม่ก็เออคุณจอนนี่หรือไม่ก็ต้องไป เอาหลักฐานมาประกอบกันไม่ใช่อยู่ดีไปจับน้องชายเขา นะครับหรือว่าไป เอ่อเขาเรียกอะไร เออไปจับคุณจอนนี่อะไรไม่ได้ถ้าหลักฐานไม่ถึงก็ไม่ได้แล้วเราถึงแม้เราจะมีความเชื่อ นะอะไรต่างๆไม่ได้เพราะว่าการดำเนินคดี เอ่อทางอาญาเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานไปถึง นะครับคุณจอนนี่ตอนนี้แกก็เป็นคนดังอ่ะ พอคนดังแล้วแกก็เป็นคนปากดี นะเอ่อนะฮะวิพากษ์วิจารณ์นายกนะพูดจาท้าทายกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ย นะเออนะอะไรทำนองเนี้ย อันเนี้ยตอนนี้แกก็ต้องสงบปากสงบคำอ่ะถึงถ้าแกพูดมากไปเดี๋ยวมันก็จะอ้าวเดี๋ยวบุกรุกอ่าที่นิคมบ้างละ จะรื้อรีสอร์ทบ้างละอ้าวนี่มาแล้วอ้าวน้องจะไปถูกกล่าวหาเก็บสวยมันจะมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆคดีความนะจนกว่าจะหุบปาก นะครับถ้ายังโพสต์ยังท้าทายพวกนักการเมืองอะไรเดี๋ยวมันก็มาเพิ่ม งานก็มาเพิ่ม นะครับแต่ถ้าตัวเองมั่นใจว่าตัวเองใสปิ๊งใสสะอาดไม่มีบาดแผลไม่มีรอยถลอกก็ไม่ต้องกลัว อย่างผมเนี่ยผมไม่มีรอยถลอกไม่ได้มาเสียภาษีครบถ้วนไม่ได้ฟอกเงินไม่ได้รับสวย นะไม่ได้รับเงินตำรวจเป็นรายเดือนไม่ได้รับเงินเจ้าของบ่อนเจ้ามือหวยเถื่อนเว็บพนันถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ย เราก็วิพากษ์วิจารณ์การเมืองวิจารณ์อะไรเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไงมีแผล นะเรารวยจริงแต่เงินมาจากด้านอื่นไอ้ธุรกิจที่เห็นนี่คือบังหน้าสมมตินะผมไม่ได้หมายถึงคุณจอนนี่นะหมายถึงคนทั่วไป แล้วเราเป็นคนดังคนติดตามเยอะแล้ววันๆเราก็เป็นไง นะเอ่อมันปาก วิจารณ์นายกวิจารณ์รัฐบาลไอ้แบบนี้ก็เสียวหน่อย นะครับอันนี้คือการให้ความรู้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีแผลสีเทาๆอย่าปากมาก นะครับอย่าปากมากทนงทนายก็เข้าไปอยู่ในคุกหลายคนเห็นนะ นะครับปากมากครูบาอาจารย์บางคนก็ปากมากนะบางคนก็แผลเต็มตัวก็ยังปากมากก็ต้องระวัง นะครับอย่างผมไม่เป็นไรผมไม่มีอะไรสบายเต็มที่ นะครับเออนะครับนี่ก็เล่าให้ฟังกันนะใครมีอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาล นะครับอยากจะเอ่อได้รับ นะครับคำแนะนำด้านกฎหมายอะไรก็โทรศัพท์ได้ครับ นะครับเอ่อบางคนบอกอะไรคุณจอนนี่เขาไม่กลัวใครดีแล้วครับไม่กลัวใครดีแล้วครับ นะครับมีคนบอกเขาไม่กลัวใครดีครับ นะครับไม่กลัวใครดีถ้าเราไม่มีความผิดก็แล้วไป ถ้ามีความผิดไปก็ล่วงแค่นั้นเองนะครับดีครับไม่กลัวใครนะอืม อ่าอะไรเนี่ย อาจารย์ครับผมอยากฟ้องภูมิใจไทยครับไปฟ้องเขาเรื่องอะไรล่ะครับ จะไปฟ้องใครมันต้องมีหลักฐานมีมูลนะ นะครับผมพูดกลางๆนะ นะครับเนี่ยอะไรเขาบอกอะไรคนจริงอ่าจอนนี่คนจริงเขาไม่กลัวหรอกครับดีครับนะเป็นคนจริงดี นะครับนะดีครับดีครับเชียร์กันเข้าไปนะฮะ นะบางคนนี่ก็ตายเพราะ เอฟ ซี ก็มี อ่านะฮะนะครับนะเอ่อ เอฟ ซี แม่ก็บอกสู้ไป พี่จอนนี่สู้เข้าไปสู้เข้าไปสู้เข้าไปเป็นไงเรื่องแม่ก็เริ่มมาเยอะแล้ว นะครับเพราะนั้น ไม่ต้องไปสู้กับใครนะครับคุณจอนนี่คุณทำประโยชน์อะไรให้สังคมได้ก็ทำอย่าไปหลงเชื่อ เอฟ ซี นะครับเวลาติดคุกในคุณคนเดียวนะ นะครับอืมคุณคนเดียวนะไปอยู่ในคุกนะ เอฟ ซี มันไม่ได้เข้าไปอยู่ด้วยแต่ผมก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานว่าเขาทำผิด นะครับเนวินเมื่อไหร่จะคืนที่ให้หลวงมันก็ต้องรู้ว่าที่นั้นเป็นของเขาหรือของหลวงล่ะ นะถ้าเราไปพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาได้ยินมาเขาก็ฟ้องศาลหมิ่นประมาทเพราะนั้นก็ต้องระวังฝากไว้ นะครับที่ดินเนี่ยเรายังไม่รู้เราเป็นของตระกูลชิดชอบหรือเป็นของหลวงนะเพราะฉะนั้นเราไปบอกว่าไอ้ที่เป็นของหลวงอ้าวชิบหายแล้วสิงานนี้เขาก็บอกว่าอ้าวเหมือนกับว่าฟังว่าเขาเอาที่หลวงมาเป็นของเขาเขาก็ฟ้อง เออ ผมว่าอาจารย์ได้กินตุกตุมาแน่นะครับคือตอนนี้ผมได้ข่าวว่าตำรวจ นักการเมืองเขากำลังสืบสวนเกี่ยวกับคนดังๆปากดีๆทั้งหลายเนี่ย เขาเขาเขาสืบสวนอยู่ สืบสวนอยู่ว่าทำผิดไหมประวัติเป็นยังไงเอาเงินทองมาจากไหน นะเมียทำธุรกิจหวยใต้ดินหรือเปล่าอะไรเขาเขาดูอยู่นะ อันนี้ที่ผมผมทราบมานะ ทำหวยใต้ดินหรือเปล่า นะกิจการมีรายได้เพียงพอไหมหรือว่ารายได้มาจากการหวยใต้ดินพนันออนไลน์เป็นหน้าเสือเอาเงินไปส่ง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่าเท่าที่ผมทราบมาเขากำลังสืบอยู่เดี๋ยวรอนิดนึง นะรอนิดนึงนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับนะถ้าใครคิดว่า ไม่กลัวใครอะดีครับผมชอบเลยคนไม่กลัวใครแล้วทำความดีนะ ดีครับนะครับทำต่อไปนะฮะ อ่านะครับ มีเรื่องอะไรนะครับ ในกข่าวล่าสุดนะครับว่าเนี่ย อืม นะครับจับลูกๆก๊กอานพบถือบัตรประชาชนคนไทยด้วย นะครับบิ๊กอ้วนภูมิธรรมจะไม่ ลองสาวไส้กันหน่อยหรือครับนี่ครับอันนี้จากบิ๊กเกียนนะ นะครับเขาบอกว่าจับลูกๆของก๊กอานวันนี้ที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยมีสวมบัตรประชาชนคนไทยถ้าเป็นเขมรแล้วมาถือบัตรคนไทยได้ไงก็แสดงว่าจ่ายตังค์ นะครับจ่ายตังค์ให้เจ้าที่ฝ่ายปกครองคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า นะครับมันก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตว่าเป็นเขมรมาใส่ถือบัตรประชาชนคนไทยมันก็มันก็ไม่ใช่คนไทย นะครับแสดงว่าการที่จะถือบัตรคนไทยง่ายมากในประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับบิ๊กเกียนเขาโพสต์มาเนี่ยก็มีเงินก็เป็นไงอ่ะจากนายเดชาก็เปลี่ยนเป็นถือบัตรเขมรไปเลย ถือบัตรเขมรก็เป็นคนไทยจีนเทาก็เป็นคนไทยได้หมดขอให้มีเงิน